Arena of Valor.
มาครับ หลังจากที่เคยได้แวนเม็ดส้มไปแล้ว เดี๋ยวเรามาทวงเม็ดแวนกัน
Beware of the brush.
เดี๋ยวเกมนี้นะครับ เราจะรื้อฟื้นคอมโบแวนเฮเลนนะครับ
Prepare to engage.
เดี๋ยวมาดูกันว่ายังเก่งอยู่ไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคอมโบแวนเฮเลนไม่ค่อยมีคนหยิบมาแล้วนะครับ คนหยิบมาน้อยมากแทบไม่เห็นเลย จะไปเล่นคอมโบแวนหมีซะมากกว่านะครับ แต่ว่าแวนเฮเลนก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เดี๋ยวมาดูเกมนี้ครับ เดี๋ยวในเกมนี้เนี่ยผม guide roam ด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมให้น้องอิงฟ้าเขามา roam ให้นะครับเดี๋ยวจะมีการ guide roam ด้วยช่วงนี้หลังๆนี่เขามาฝึก roam ผมไงเดี๋ยวจะสอนให้อิงฟ้าเป็น roam โนหนึ่งตัวนี้ตรงกลางหายนะครับตรงกลางหายนะครับ น้องเขาต้องไปเปิดด้านซ้ายนะ จริงๆเขาต้องไปเปิดด้านซ้ายนะครับเรียบร้อยครับผม <laughs>
First blood.
ได้ขวดอยู่นะได้ขวดอยู่นะตอนนี้อ่ะตอนนี้หลายคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกเก็บเม็ดแวนนะครับ คือตอนนี้ผมบอกเลยว่าแวนตอนนี้โกงมากนะครับ เพราะว่าแอนิเมชัน bug มันหายไป สมัยก่อนนี่ถ้าหากแวนตีไวมากๆเนี่ย มันจะติด bug นะครับ เวลาตีแล้วเนี่ย มันจะขยับไม่ได้ ถ้ามันตีไวมากนะ แต่ว่าในแผ่นนี้โอ้แอนิเมชัน bug มันหายไปนะครับ มันทำให้แวนเนี่ยเก่งตั้งแต่ต้นเกมยัน late game เลย มันตีไวมากเลยครับตอนนี้ เขาขั้นโกงเลย เพราะงั้นตอนนี้แบบคนเล่นแวนเยอะมากครับ แล้วก็แวนนี่โดนแบนใน rank สูงด้วย ถ้าแบบแบนสจวตปุ๊บเนี่ยแวนต้องมาละ <laughs> ทีนี้เราเปิดไฟครับ อ่าเราอ้อยลงจอดพลาด ใส่เลยครับผม
You have defeated an enemy.
ต้นเกม trade ได้ก็ trade นะครับ เร่งเงินเราขึ้นมา
Defeated.
อ่า เทๆไปเลย
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ไม่ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าเราต้องเล่นต้นเกมเยอะๆมันจะไป late game ง่ายขึ้น
Dragon and Slayer have appeared.
An ally has been defeated.
จะ trade ใครก็ได้ครับ จะ trade กับ carry trade กับ roam อะไรอย่างงี้ก็ได้ เพราะว่าต้นเกมอะ roam หรือ carry เราฆ่าเขาได้เนี่ย เราได้เงินเท่ากัน อ่า เพราะงั้นต้อง trade เยอะๆนะครับ ต้นเกม การ trade มันทำให้เราเล่นเงินตัวเองขึ้นมาเยอะด้วยนะครับ โอ้ โห
Dragon has been defeated.
คีบหายหมดเลย <laughs> เลเตอร์มาอีกแล้ว อืม เล่นแวร์ใจระเมเยอะๆนะครับ มาจานี้ลงมาแล้วอ่ะเปิดไฟเลย โอ้ย โอ้โหเลเตอร์ รออยู่ dark map เรียบร้อยครับ มาจาต้องเก็บให้
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ผมแล้วล่ะ
Double kill.
ใครเล่นเลเตอร์นี่เล่นช็อตของสายตาอย่างงี้นะครับ มันจะเป็นช่วงที่แบบว่า ยืนอยู่หลังแบบช่วงคาบเกี่ยว dark map พอดีอะพอมีคนแหลมเข้าปุ๊บเนี่ยเลเตอร์โผล่มาจับเลย มันจะทำให้เลเตอร์เล่นแล้วจับง่ายขึ้นนะครับ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
คนที่เล่น dark map ได้จะเล่น carry ได้ ผมว่าเลเตอร์ก็เป็นคนที่เล่น carry เก่งเอาเรื่องเลย
An ally has been defeated.
อันนี้เป็นวันแรกของการเอ่อ re-season นะครับ เพราะงั้นเราเจอพวกปีศาจตลอด
An ally has been defeated.
ตายไปสองนะ ผมรู้สึกว่าเฮเลนมันฮิวเบานะ
Enemy double kill.
ฮิวเบาขึ้นเยอะเลย
Enemy missing in Slayer Lane.
I was promised a railgun.
จะเอานกซะหน่อย เรียบร้อย มีคนว้ามานะครับ
Enemy ultimate.
สองเก้าแล้วตอนนี้ <laughs> สองเก้าแล้วนี่ ไปสู่เซนตีนะ
The Iron Defense Line has disappeared.
อ่ะ
Send in the Ballista.
โอ้ย เล่นวานี่ตำแหน่งยืนจะไม่เหมือนกับ carry ตัวอื่นนะครับมันจะเป็น
Our Slayer Lane tower is under attack.
เหมือน fighter มากกว่า มันจะยืนแหลมๆหน่อยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ทีนี้สองจุดสองใจ เฮ้ยโหอ้อยดิไม่ยอมไปไหนมาไหนเลย เรียบร้อยครับผม
Shut down.
อ้อยนี่เล่นสุดไปหน่อย เหมาอะไรอย่างงี้
Double kill. Triple kill.
ตามสุด <laughs>
Your team has destroyed a tower.
เห็นว่ามาจากแผ่นนี้เร็วๆนี้อาจจะมีการ rework นะครับผม แต่ก็ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะ ต้องดูกัน ตรงกลางคลิปเข้านะครับ โอ้ต่ออ้อยมาไวมาก
Your team has destroyed a tower.
เล่นกับเฮเลนนี่ยากครับ เลือดเต็มตลอด แต่เฮเลนต้นเกมนี่ฮิวเบาขึ้นเยอะเลยนะ พอเข้าช่วง เอ่อ พ้นหลังจากสี่ทีมหน่อยค่อยค่อยแรงขึ้นหน่อย อ้อยขึ้นบน เดี๋ยวสุด
Ultimate is not ready.
Your team has destroyed a tower.
ไอเตอร์นี่มาบ่อยมากเลย สู้ได้นะครับเนี่ย อ้าวครับจับโดน
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยครับผม
Slayer has been defeated.
ไอเตอร์นี่พอจับแล้วนี่ ไม่เหลืออะไรเลยนะ
Onslaught.
<laughs> ไม่เหลืออะไรแล้ว คือตอนนี้ปัญหาที่ผมเจอนะ ในในการเล่นแวนก็คือ เอ่อ mage ทีมเขาอ่ะจะมาจะมาเติม แต่ว่า mage เราจะไม่ค่อยมาเติม อาจจะอาจจะมองเห็นว่าเกมมันกดได้ก็เลยปล่อย แต่ว่าอีกทีมนึงเนี่ยเขาไม่ได้มองงั้นไง มันกลายว่าเขาต้องเอา mage มาช่วยรับใช่ไหม คือถ้าหากเราเอา mage มาเล่นแต่แรกอ่ะ แบบเล่นสามสู้สามเงี้ย เกมมันจะดีมากนะ
Your team has destroyed a tower.
ตีเงียวก็ทำอะไรมากไม่ได้ครับ damage ไม่พอ แต่คลิปจะเข้าชุดนะครับ ตีเหยียบแท็กไป
I see dead demons.
ดึงนิดนะครับ ถ้ารีบตีมากเดี๋ยว stack หลุดเดี๋ยวไม่มีอะไรให้ตีต่อ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยมาจะฟิกกันตีใส่เลยอะ
Your team has destroyed a tower.
โซโลนะครับแต่ยังไม่ตาย
An enemy has been defeated.
เล่นต่อนิดนึงครับเดี๋ยวฟุก
An enemy has been defeated.
ออยดีดัตเตอร์เมไม่อยู่เลย ตรงกลางคลิปเข้าครับ แต่ว่าไม่มีอะไรเลย stack ไม่มีไม่มีอะไร เดินโลด้วย ไม่เข้าดีกว่าครับพิเนเตอร์
An ally has been defeated.
And definitely stronger.
ไม่ได้ก็ไม่ฝืนครับ เล่นแวนนี่พยายามหาเส้นทาง creep ดีๆนะ มันจะ ฟาร์มไวมากเลย
Keep an eye on our sage golem.
แต่เต็มก็ไหลต่อไหลเอา creep ต่อยเลย ข้างหน้าน่าจะมี creep นะโอ้แต่ไปไม่ทัน ไม่ถึง ก็เวลาเจอแบบเลตเตอร์นี่มันจะมี trick อยู่นะครับ stun รัวๆเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็น trick อย่างนี้ คือ เอ่อ ulti เลตเตอร์อ่ะมันจะจับไวกว่า stun เราพอเขาจับปุ๊บเนี่ย stun เราอ่ะ ก็จะไป cancel เลตเตอร์อ่าวานี้ประมาณนี้เวลาแบบ จะเข้าไปงัดเลตเตอร์นะต้องเล่น trick นี้ แต่ว่าต้องมีเพื่อนคอยซ้อนด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวบางทีเขา ulti ช้าเนี่ยเป็นเรื่องเลย
Team has destroyed a tower. Bloodbath.
เอาอะไรไง
Double kill. An ally has been defeated.
อ่าโอเคครับจบเกมครับ
Triple kill. Quad kill.
เบอร์จบนี่จบง่าย
An enemy has
เวลาสู้กับแวนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแวนเฮเลนแวนหมิงนี่คือ damage ต้องพอนะ ทีมเขานี่ damage น้อยนิดนึงนะครับ พอเลเตอร์ไม่มีจับปุ๊บเออต่อให้มีจับก็เหอะ เอลสูยิงไม่ทัน เพราะเอลสูมัน ดี พี เอส น้อยเกินไปในช่วงต้นเกมนะครับ อ่าแล้วก็ combo แวนเฮเลน กับแวนหมิงอ่าผมให้ไปทางแวนหมิงเก่งกว่า <laughs> นะครับให้ให้แวนหมิงเก่งกว่า แวนเฮเลนนี่รู้สึกว่ามันยังขัดขัดนิดนึงแต่ว่าเอามาสู้กับเอลสูก็โอเคนะครับเพราะว่าทิวได้
The power of science compels you.
เรื่อยๆก็ถ้าจะหยิบ combo แวนเฮเลนก็คงเอาไว้ชนกับเอลสูนะครับ โห damage ผมห้าสิบเปอร์เซ็นต์เยอะจัด อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.